มาครับทุกคนมาอยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันหน่อยนะฮะ ผมมีข่าวจาก Manchester Evening News นะครับบอกว่าบาร์เซโลนาครับ หวังจะรวบ2ครับอยากได้นักเตะของแมนซิตี้ไม่ว่าจะเป็นอีคาย กุนโดกันและก็แบร์นาร์โดซิวานะครับในตลาดซัมเมอร์หน้าซะด้วยนะโอ้โหมาฟังกันหน่อยน่าสนใจมากๆเพราะว่าบาร์เซโลนาอยากได้นะครับ สื่ออย่าง Manchester Evening News นะครับบอกว่าบาร์เซโลนาครับหวังจะได้2แข้งของแมนซิตี้ไม่ว่าจะเป็นอีคาย กุนโดกันและก็แบร์นาร์โดซิวานะครับในตลาดซัมเมอร์หน้านะหรือว่าหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ เราต้องบอกว่าบาร์เซโลนาครับได้ตัวเอริก กาเซียแล้วก็เฟราน ตอเรสสองแข้งจากแมนซิตี้นั่นแหละไปร่วมทีมก่อนหน้านี้แล้วนะครับในขณะที่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็มีข่าวอย่างหนักกับแบร์นาร์โดซิวานะครับแต่ปัญหาเรื่องการเงินของบาร์เซโลนาครับบวกกับค่าตัวของแบร์นาร์โดซิวาเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะครับทำให้การย้ายทีมเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นล่าสุดเลยครับสื่ออย่าง Manchester Evening News นะครับบอกว่าบาร์เซโลนาตอนนี้จับตาดูกุนโดกันและก็แบร์นาร์โดซิวาในฟุตบอลโลกแล้วนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นตัวแทนของทีมชาติแบร์นาร์โดซิวาก็โปรตุเกสนะครับอีคายกุนโดกันก็เยอรมนีนะถือว่าได้เล่นหมดเลย เราต้องบอกว่ากุนโดกันครับตอนนี้กำลังจะหมดสัญญากับแมนซิตี้แล้วหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับโดยมีข่าวว่าหลายทีมก็อยากได้ตัวเขาเหมือนกันนะแล้วก็แบร์นาร์โดซิวาครับเหลือสัญญากับแมนซิตี้จนถึงปี 2025 อันนี้ก็อยากจะได้เหมือนกันสำหรับบาร์ซ่านะครับ เหมือนว่าอยากจะเหมา2ทั้งอีคายกุนโดกันแล้วก็แบร์นาร์โดซิวาก็ต้องมาตามดูนะว่าอนาคตเขาจะเป็นยังไง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยแบร์นาร์โดซิวาเหมือนมีใจอยากไปเล่นให้บาร์ซ่าด้วยแต่การย้ายทีมมันไม่เกิดขึ้นเพราะว่าค่าตัวของเขาแล้วก็ปัญหาการเงินของบาร์ซ่านั่นเองมันเลยทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม